สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กมาถอนเงินอีกแล้ว วันนี้ถอน 50,000 บาทค่ะ เอาไปใช้หนี้ให้คุณพ่อจ้า ของเล็กเลือกเป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ ถอน 50,000 บาท จะมีค่าธรรมเนียม 35 บาท แล้วก็ค่าภาษี ณ ที่จ่าย 3% ตอนนี้ก็จะเหลือ 48,465 บาทจ้า กดรับเลข OTP ก่อนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นเราจริงๆจ้า อันนี้เลข 6 ตัวนะคะ ที่ได้ไปก็เอามากรอกตรงนี้จ้า แล้วก็กดยืนยันเลยค่ะ รอโหลดแป๊บนึงนะคะ โอเค มีแจ้งเตือนมาแล้วว่าเงินเข้า แล้วก็มีสลิปให้ด้วย มีค่า DR Point เอาไว้ช้อปปิ้ง 2,500 บาทค่ะ ก็จะมีเงินเข้าบัญชี 45,965 บาทนะคะ โอเค ไม่เกิน 2 นาทีค่ะ เงินเข้าแล้ว ไปดูที่หน้าบัญชีกันจ้า มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราไปถอนเงินที่หน้าตู้กันเลยค่ะ กดถอนเงินแป๊บนึงนะคะ ต้องถอน 2 รอบนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งถอนได้ไม่เกิน 30,000 บาทค่ะ รอแป๊บนึงจ้า โอเค เงินออกมาแล้วค่ะ แล้วถอนอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมเหมือนกับเล็กนะคะ ทักมาสอบถามได้จ้า ยินดีแบ่งปันค่ะ เราจะได้มีเงินใช้ไปด้วยกันจ้า โอเค ออกมาครบแล้วค่ะ ได้เงินแล้วกลับบ้านไปหาคุณพ่อก่อนนะคะ พ่อทำหน้างงๆ เอาเงินมาทำอะไร <laughs> แค่ได้เห็นรอยยิ้มพ่อก็มีความสุข